ดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มและช่องเดินป่าหน้าเป๊ะนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะมาที่บ้านของพี่แฝดพาไปเรื่อยนะคะ ทุกคนช่องของพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้มาที่บ้านของพี่เขาเพราะว่ามาหาน้องหม่อนนะคะ ทุกคนซึ่งเมื่อวานนี้ ได้พาน้องหม่อน พี่แฝดเล็กเนี่ยได้พาน้องหม่อนไปตัดผมแล้วนะคะ ทุกคน แล้วทำการเปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยจะมาให้พี่ FC เนี่ย ได้ชื่นชมความหล่อของน้องนั่นเองนะคะทุกคน น้องเนี่ยตัดผมทรงผู้ชายเลย ก็ เตรียมตัวเข้าเรียนด้วย แล้วก็ ป้องกันอะไรนะ พวกโจรป่าที่ชอบทำร้ายน้องเวลาน้องไปเล่นน้ำในป่าหรือว่าไปที่อื่นนะคะ <coughs> เดี๋ยวพี่แฝดกำลัง เปลี่ยนเสื้อผ้าให้หลานอยู่ เดี๋ยวพี่แฝดจะออกมาคุยด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็มาแค่จะให้พี่ๆ FC ดู ชมหน้าความหล่อของน้องแค่นั้นเลยนะคะ ทุกคน ดูความน่ารักของน้อง ไม่มีอะไรมาก แล้วก็วันนี้ออมได้นำขนมของกินของใช้แล้วก็ เงินจำนวนหนึ่งมาให้น้องซึ่งได้มาจากพี่ๆ FC ที่ support กันเข้ามาในเรื่องของการทำบุญออมไม่ได้นำไปซื้อผลไม้ทั้งหมดนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าออมเนี่ย เก็บไว้ส่วนหนึ่งในการ ซื้อของกินของใช้ให้กับคนป่า แล้วก็เอามาให้น้องหม่อนกับลุงจวบนะคะทุกคนออมต้องขอนำเงินส่วนนี้มาแบ่งปันผู้อื่นด้วยนะคะ ก็ต้องกลับขอบคุณพี่ FC ที่โอนตังกันเข้ามานะคะ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตปิดรับในการทำบุญ เพราะว่าจำนวนมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วออมจะขออนุญาต เอาไป <coughs> ทำบุญกับสถานที่ต่างๆด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้เอาไปถวายผลไม้แค่กับพ่อปู่นะคะทุกคน ก็ยังไง ฝาก FC เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปออมด้วยตึกกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะเผื่อวันไหนไปขอหวยพี่ๆจะได้ หวยกันทุกๆคนนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยก็นั่งอยู่กับน้องและแต่ว่าเดี๋ยวรอพี่แฝดมาก่อนว่าพี่แฝดจะอยากคุยอะไรกับน้องหรือเปล่าก่อนที่น้องจะเปิดหน้าให้ทุกๆคนเห็นนะคะ ทุกคน โอเค น้องก็เขินนะทุกคนเขินว่าจะเปิดหน้าให้ทุกคนดูเขินนะ โอเคก็อย่าลืม เอ็นดูน้องด้วยนะทุกคนเผื่อ อนาคตน้อง มาทำ YouTube หรือว่า ได้เปิดช่องแบบพวกเรานะคะ ทุกคนอนาคตเนาะพูดไว้นะคะ ก็ตอนนี้ลุงจบก็ไปทำงานพ่อของน้องเนี่ยไปทำงาน ตอนนี้น้องอยู่แค่บ้าน ของพี่แฝดน้องต้นไม้ไปเรียนนะคะ ยังไม่กลับมาตอนนี้ ออมก็เพิ่งมาถึงปุ๊บก็รีบเปิดคลิปให้พี่ FC ดูเลย ตอนนี้อยู่กับพี่สาว พี่เล็ก พี่สาว พี่สาวนี Channel นะทุกคนน่าจะ เข้าไปติดตามช่องพี่เขาอยู่เนาะ ก็อย่าลืม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องไว้ก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าน้องพร้อมๆกันนะคะ ทุกคน ทุกคนตอนนี้พี่แฝดก็มาแล้ว
สวัสดีครับผมเล็ก
ว่าจะไม่มาแล้วนะเนี่ย
เล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
ว่าจะไม่มาแล้ว
ให้พี่พี่ FC ได้ดูยังเจอยัง
ดูอะไรยังไม่ได้เปิดใช่รอพี่มาก่อนเพื่อนเนาะ
ยังโอเคโอเค
ลืมใจอ่ะ
อะไรยินดีมานี่มานี่มานี่มาออกกล้องด้วยกันหน่อย มาออกกล้องด้วยกันหน่อยมาเร็ว
รองเท้าไม่อยู่ไหนอ่ะ
อ้าว
นู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นไง ไปดูสิ ใส่รองเท้าก่อน
ก็ต้องบอกเลยว่า
ไปวันนี้พี่แฟด มายังไงไปยังไงใส่รองเท้าดีๆสิ
เรามา
ไป มาดิ
เรามี สิ่งที่จะแบบเซอร์ไพรส์พี่พี่ FC มากๆคนที่เป็น FC หรือว่าคนที่เราติดตามอยู่อยากจะเห็น ใครว่าอยากจะเห็น ใบหน้าของน้องคนนี้มากๆ
ให้หน่อย
ใช่แล้วก็เราจะเปลี่ยนชื่อให้น้องแต่เราจะไม่บอก FC ว่าชื่ออะไร เนาะ
เป็นเรื่องของวงในนะ
อาเก็บ
โอเคทุกคน
บอก
ผมคิดว่า
ใครบอกว่าช้างไม่ได้
มัน สมควรจะ
บอกว่า
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
น้องยินดี
โอเค
น้องยินดีนะคะเป็นหลานของใคร
ของพี่มด
โอเคทุกคนก็
แท้อะไรเนี่ย
น่ารัก
คืออะไร
วันนี้ทุกคนครับน้องอยู่ใกล้ๆเราแล้ว
คนนี้สวยเนี่ย
ซึ่ง น้องเนี่ยยอมทำตามที่เราบอกแล้วก็เปิดใจในการ ทำตามครั้งนี้มากๆไม่รู้ว่า
ใช่เพราะว่าน้องก็กลัวอันตรายด้วยขู่น้องนั่นแหละว่าถ้าน้องอ่ะไม่เปลี่ยนตัวเองถ้าน้องไม่ตัดผมเนี่ยเดี๋ยวโจรป่าหรือว่าไอ้พวกที่มันจะมาทวงหนี้พ่อเนี่ยจะทำร้ายเอาเนาะ
ใช่ อืม
น้องก็เลยยอมไปตัดก็ได้ แล้วก็เตรียมตัวเข้าเรียนด้วย
ก็ <coughs> อืม
ก็พาน้องไปสมัครเรียน
ถ้าพูดขนาดนี้ก็ยังมีคนพอรู้บ้างแหละตอนเนี้ย
ดูคนนี้สวยอ่ะ
มีคนน่า จะพอมีคนแบบเดาได้แหละนะ
ดูดิ
ว่าเขา
อ๋อบอกไปแล้วว่าเป็นน้อง
คนนี้สวยดีอ่ะ
เหรอ
มอนใช
อ๋อเหรอโอเค่ยังไม่บอก น้องหม่อนนะทุกคนนะเปิดหน้าเปิดตาให้เราได้เห็นแล้วก็ เป็น
แต่ว่ายังไม่ได้ให้ FC เห็น
เด็กน้อยที
แต่คนนี้สว่ยดี
อะไรว่าอะไร ดูแบบ
สวยดีเกิน
สดใสนะดูสดใสดูร่าเริง
อะไร
สนุกสนานกับวัยเด็กทุกคนนะ
อะไร
ก็ดีใจนะที่น้องยอมเปิดหน้านะ
ร้านนิ่งๆเนี่ยนะ ไม่อยากกินอ่ะ
กินนี่จะกินอะไร
น้องมอนก็เขินนะทุกคน
ไม่กินอะหนูนะ
กินอะไร
ร้านที่เขากินไม่หมด
ขอสิขอพี่เขาสิ
อ่ะ
อยากกินลำไยนะ น้องมอนนั่งกินลำไยอยู่
เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกันทุกคนนะด้านหลังเพราะว่าด้านหน้านั้นเสียงดังเสียงรถวิ่งไปมานะคุยด้านหลังดีกว่าเนาะ
คุยนี้ก็ได้น้องยินดีก็อยู่เดี๋ยว
ก็ไปด้วยกันนะนั่งข้างหลัง
น้องยินดีไปนั่งข้างหลังไหม กินลำไยอย่างเดียวนะ แม่หนูชื่ออะไร
อร่อยไหม
แม่หนู
แม่ชื่อว่าแม่ผู้
แม่ผู้พ่อล่ะ
แม่ <laughs> ผู้ พ่อล่ะ พ่อชื่ออะไร
พ่อบง
พ่อบง
พ่อบง แล้วคนนี้ชื่ออะไร
คนนี้สวยดิ
คนนี้ชื่ออะไร
อะไร
อันเนี้ย
พี่ออม
หัวดีนะเด็กคนเนี้ย <laughs> โอเคทุกคนคงได้เห็นหน้าน้องกอย่าแล้ว ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากให้กำลังใจฝากติดตามด้วยนะครับผมดู
เรื่องคนนี้สวยอ่ะ
จะช่องน้องอ๋อมเนี่ยจะอัปเดตชีวิตของพ่อลูกคนนี้เรื่อยๆนะคือลุง จวบอ่ะทุกคนลุงจวบกับน้องหม่อนเนี่ย ก็ เราจะค่อยๆเขาเรียกว่าอะไรให้น้องมีพัฒนาการมีความรู้ที่ดีเรื่อยๆนะมี ได้เข้าหนังสือเรียนหนังสือที่
ได้เข้าสังคมกับคนอื่น
เข้าสังคมเรียนหนังสือให้ทุกอย่างเนี่ย มันกลับมาลงตัว
จะทิ้งจากไหน
นะจากที่น้องเคยแบบขาดโอกาสนะน้องเคยขาดโอกาส
นู่นถังขยะ
ตอนนี้ถามว่าอยากเจอหน้าแม่ไหมน้องบอกว่าอยากเจอนะแต่ว่า แม่น้องไม่ยอมกลับมาหาลุงจวบก็อาจจะมีเรื่องในภายในครอบครัวเขาเราไม่สามารถรู้ได้เราก็ไม่สามารถไปตัดสินเขาได้นะ ต้องฟังทั้งสองฝ่าย
เอ้า
สมมติเราไปฟังลุงจวบฝ่ายเดียวเราจะรู้ไงว่าแม่เขาเนี่ย ทำอะไรไว้หรือเปล่าหรือไปเพราะอะไรมันมีที่มาที่ไปถูกไหม ถ้าเราฟังลุงจวบฝ่ายเดียวไม่ได้เราฟังทั้งแม่น้องหม่อนด้วยนะ ถ้ามีโอกาสได้เจอนะเราจะได้พูดคุยกับแม่น้องหม่อนนะต้องมีสักครั้งนะพี่ๆนะผมว่าถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เขาไม่ไปไหนแน่นอนนะ ก็เหมือนกับพ่อแม่น้องจำปาใช่ปะมันก็ต้องมีสักครั้งที่เราได้เจอพ่อแม่น้องจำปาทุกคนนี่ก็เหมือนกันนะ โอเค ก็ ตอนแรกคิดว่าน้องออมยังไม่เปิดหน้าน้องหม่อนนะก็เลยแบบคิดว่าจะให้พี่ FC ได้ทายนะ นะเดี๋ยวจะให้น้องหม่อนนั่งเข้ากล้องคุยกับเรานะ
ได้
ไหน
มาทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูหน้าน้องหม่อนนะ นี่เป็นไงสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ
ตัดผมแล้วทุกคนนะประมาณนี้นะผมยาวมากๆแต่
ผมค่ะดิ
เดี๋ยวพี่แฝดไปถ่ายข้างๆน้องเลยไป
ทีนี้ถือว่าดีมากๆเลย นี่ก็คือน้องม่อนที่
อร่อย มันอร่อย
ต้องบอกเลยว่านี่เราน้องชอบผูกสายสิญจน์ตรงนี้มากนะเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองนะป้องกันภัย นี่ก็คือตอนคล้ายๆแบบ ก็ตอนที่ปิดหน้าอยู่อะผมยาวๆคล้ายๆกันเลยนะ
ก็ลักษณะก็อย่างนี้ผมแดงๆอย่างนี้แหละ
ทรงเดียวกันเลยอะ ก็คือแบบ เปิดมาก็ไม่คิดว่าจะหน้าตาแบบเป็นแค่นี้แบบ
ใช่
ดูแบบเรียกว่าน่าเอ็นดูเนาะ
น่าเอ็นดู
น้องมันอยากเรียนหนังสือไหม
มี FC บอกว่า อยากเห็นแบบ
นี่คือน้องมอนของจริงนะครับผม ผมก็ตัดไปประมาณนี้ผม
ก็ต่อไปก็ไม่คงไม่ได้ให้น้องไปเล่นน้ำเนาะ
ไปเราต้องไปด้วยแล้วก็
ถ้าไปก็ต้องไปกับพวกพี่เนาะไม่ให้ไปเลย
แล้วเป็นที่ใกล้ๆด้วยไม่ต้องไปไกลเกิน
คือไม่ให้ออกจากบ้านเอาง่ายๆเพราะว่าเสี่ยงละ
เสียงระบีบ
อะไร
เสียงระบีบ เสียงระบีบ
ฮะ
เสียงระบีบ
ฮะ
เสียงระบีบ
เสร็จระเบียบอะไร
ก็ระบีบเลย
ระเบิด
ระบีบ
ระบีบอะไร
น้องมอนหิวไหมอยากกินอะไรไหม เดี๋ยวเทอมหน้าเนี่ยเราจะเริ่มพาน้องไปสมัครเรียนนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมกับน้องอ่อมเนี่ยจะช่วยกันนะช่วยกันส่งเสริมให้น้องๆมีอนาคตที่ดีนะ
อืม
อร่อย
แต่ว่าถ้าไปสมัครเรียนอีกครั้งต้องตัดผมสั้นกว่านี้นะข้างบนต้องสั้นกว่านี้แล้วก็ต้องเรียบร้อยกว่านี้นะ
ทรงนักเรียนเนาะ แต่นี้ให้แบบตามสไตล์น้องแบบถามน้องแหละว่าอยากได้แบบทรงประมาณไหนอะไรยังไง
อร่อย
ใช่
อร่อย
เราต้องเป็นคนดีนะเราอย่าเป็นเหมือน ลุงจวบก็คือพ่อนะก็คือ พ่อ ลุงจวบเนี่ยจะ ลักเล็กขโมยน้อยแบบ ยังไงอะไปยืมเงินมาแล้วไม่คืนแต่ล่าสุดเนี่ย ที่น้องหม่อนโดนเนี่ยพ่อลุงจวบเนี่ยโกรธมากแล้วก็จะขอ รับผิดชอบทุกอย่างให้ทุกอย่างแบบ ไม่ให้เกิดขึ้นอีกอ่ะอยากจะรับผิดชอบหนี้สินแล้วก็จะเตือนไม่ให้ผมไปทำร้าย ลูก ลุงจวบอีกก็คือน้องหม่อน วันนั้นกลัวไหมวันนั้นกลัวไหม แต่ก็ไม่เป็นไรนะโชคดีที่พี่อ๋อมไปเจอทันนะ ผมโอ้โหโชคดีมากๆนะถ้าผมคิดว่าถ้าน้องอ๋อมไปไม่ทันอ่ะไม่รู้ว่ามันจะจับตัวน้องหม่อนอ่ะไป เรียกว่า ไปเรียกตัวเออใช่
ค่าไถ่หรือเปล่าไปครับแต่แบบ เขาเรียกว่าจับตัวไปแบบที่เราไม่รู้อะเนาะ
สงสารน้องหม่อนนะวันนั้นโชคดีมากที่พี่อ๋อมไปเจอนะโอ้โห
คือจริงๆแล้วแบบตั้งตอนแรกก็จะ
มันเอามาให้ตีด้วยแต่ว่า อันนี้ไงแต่ว่าน้องหม่อนอ่ะพยายามแบบจะ ดิ้นอ่ะเพื่อแบบแล้วขอร้องมันด้วยนะขอร้องเพื่อไม่ให้มันทำร้ายอ่ะ
น้องก็ไม่ค่อยพูดทุกคนถ้าถามอะไรถามคำก็ตอบคำนะ
อืม
น้องไม่ค่อยเล่าไม่ค่อยพูดอะไรเหมือนต้นไม้
แรกๆเหมือนกับต้นไม้เลย มองต้นไม้อย่างนี้เปรียบเลย
ไม้แรกๆใช่ไหม
นิ่งเงียบแต่พอสักพักอ่ะอยู่นานๆนะโอ้โหพูดไม่หยุดเลย
ซนเลยใช่ไหม
ใช่พูดไม่หยุดเลย อยากชื่ออะไร
อยากชื่ออะไรจริงๆแล้ว
ฮะ
มีชื่อน้องก็คงมีชื่ออยู่ในใจแหละแต่ว่าเราบอก ไม่ได้นะ
เอาให้ชินไหมอะถ้าเราเรียกหม่อนมานานอะเปลี่ยนชื่ออย่างเงี้ย
อยากชื่ออะไรอยากตั้งชื่ออยากชื่ออะไร
แล้วแต่เลยอ่ะ
แล้วแต่เลยครับน้อง
อืม โอเค
น้องก็แล้วแต่พวกเราอีกแหละเนาะแบบแล้วแต่พวกเราจะเรียกด้วย
อืม
โอเคก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกทุกคนก็ตั้งใจ
อย่างน้อยก็
จะ
วันนี้ทุกคนได้เจอหน้าน้องหม่อน
ได้เจอหน้าน้อง
อย่าง แบบเปิดใบหน้าโดยที่ไม่มีผมเผ้าที่ยาวนะ
ก็จะได้ ถ้านะ ถ้าเรื่องมันคลี่คลายลงนะถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แบบ เหตุการณ์เลวร้ายอะเนาะ เราก็จะถ่ายอัปเดตให้ดูบ่อยๆ ว่า FC ก็น่าจะเอ็นดูน้องอยู่นะเพราะว่าน้องก็หน้าตาน่าเอ็นดูแหละทุกคนแล้วก็ขอบคุณ
อืม
FC ที่สนับสนุนกันเรื่องค่าขนมค่าเสื้อผ้าให้น้องเข้ามาแต่ว่ามีอยู่2ท่านนะที่เอาที่น้องคุณลุงได้รับแล้วนะคะที่โอนมา500
อืม
บาท
อืม
ที่ติดต่อออกมาทางไลน์ แอปเขียว เนาะก็ให้น้องแล้วนะคะให้พ่อของน้อง จริงๆแล้วก็ถ่ายตอน ตอนไหนวะตอนไปไล่ไหม
อืม
ตอนไปไล่ถ่ายบอกพี่ FC ไปแล้วลุงก็บอกแล้วว่าลุงยัง ก็เอาเก็บไว้ลุงก็ยังไม่ได้ใช้แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็น่าจะใช้แล้วแหละเนาะ ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้ ตั้งใจอยากจะ ให้ดูหน้าน้องเฉย
ก็คือดีกว่าเราถ่ายแบบปิดผมเผ้าปิดไว้เงี้ยพี่
ๆใช่ไม่งั้นก็
FC เขาก็ ทำไมไม่เปิดหน้าไงเงี้ยอยากจะเห็นกันก็วันนี้ได้เห็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาดูกันด้วยนะครับผมแล้วก็ support โดยการไม่กดข้ามโฆษณาในคลิปเนี่ยจะดีมากๆนะครับผมช่วยเชียร์ช่องน้องนะครับผม เดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มและเดินป่าหน้าเป๊ะนะครับผม นะจ๊ะ สวัสดีพี่มอนยังสวัสดีพี่มอนยัง
สวัสดีค่ะ
พี่มอน เรียกด้วยพี่มอน
พี่มอนสวัสดีค่ะ
โอเคพี่ไปมอนเดี๋ยวพี่พาไปดูสวนหลังบ้านเพื่อ
วันนี้พี่ วันนี้พี่อยู่กับหลานสองคนนะ
ว่างๆพี่จะให้น้องมอนช่วยต้นไม้ทำงานหลังสวนไง
แต่ว่าต้นไม้ยังไม่เลิกเรียนใช่ไหม
ถ้าแบบเสาร์อาทิตย์เงี้ยเราจะได้มีงานให้น้องทำ ในค่าขนมให้ข้าวกินเงี้ย มาพาพี่มอนไปดูสวนดิ นี่นะพี่มอน ถ้า นี่ลำไยบ้านเรานะ
เนี่ยอันนี้ก็มีอีก
อย่าเด็ดนะอย่าระวังร่วงระวังจับเบาๆระวังร่วง
มันเยอะ
ก็นี่คือส่วนที่เราจะ พอมีงานให้น้องทำนะ
น้องมอนแบบมาถอนหญ้ากับน้องต้นไม้
ใช่ ก็บางทีต้นไม้ทำคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็นานเราไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยก็จะให้น้องมอนคอยช่วยเหลือต้นไม้นะ มีอะไรว่างก็ช่วยกันมีอะไรทำได้ก็ทำนะแล้วก็ พี่ให้กินข้าวแล้วก็พี่อ๋อมก็ช่วยให้ค่าขนมต่างๆเราก็ช่วยกันนะให้น้องได้มี งานทำดีกว่าไปเล่
มีอนาคต
ร่อนแล้วก็ไปทำอะไรไม่ดีเงี้ยมันจะทำให้เกิด ภัยสังคมแล้วก็อันตรายในสังคมนะ น้องมอนอยากให้น้องมอนเนี่ยแบบ อยู่ในโคจรที่สมบูรณ์แบบของสังคมนะไม่อยากให้ออกไปนอกลู่นอกทาง นะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ เนี่ยล่าสุดเนี่ยแม่พี่เพิ่งจะถอนกับน้องต้นไม้เพิ่งจะถอนหญ้าไปนะให้มันดูสะอาดเดี๋ยวถ้ามีเวลาพี่จะให้น้องหม่อนกับต้นไม้ช่วยกันทำงานเล็กๆน้อยๆที่ไร่นะ เป็นไงหม่อนทำไหวไหม เปิดหน้าเปิดตาทีดูสะอาดสะอาดสะอาดขึ้นเยอะเลยนะแต่ว่าถ้าน้องดูแลตัวเอง
โล่งขึ้นไหมอายคนไหมตัดผมแล้วอายคนไหม ก็นิดหน่อยเนาะ
นิดหน่อยนะ
แล้วน้องก็ยังเขินๆเนาะปกติจะไม่ให้ใครเห็นหน้าเลย
แล้วมีคนทักไปว่าเฮ้ยใครเนี่ยจำไม่ได้เลย
นี่จะบอกว่า ต้นไม้เห็น น้องหม่อนตัดผมอย่างว่าเมื่อวานเหมือน เมื่อวาน น้องต้นไม้กลับมาจากเตะบอลเหรอ เห็นแล้วใช่ปะ เมื่อคืน น้องต้นไม้ได้กลับมาบ้านเมื่อเช้าไหม
อ๋อ ยังไม่เห็นวันนี้แหละวันแรก
อันนี้คือไปตัดผมมาเมื่อวานหรือเมื่อเช้านะ
เมื่อเช้า
เมื่อเช้าเหรอเชื่อพี่ไปตัดพาไปตัดตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ เมื่อเช้าได้แค่นี้แหละ
ตัดได้แค่นี้
ช่างไม่ค่อยมีฝีมืออะไร ช่างบ้านนอกอะนะช่างบ้านเรานะ
ก็ไม่เป็นไรทุกคนดีกว่าแบบกระเซาะกระเซิงเนาะ
นี่ก็ดูเป็นผู้เป็นคนแล้ว
นี่ก็โอเคแล้ว
อะไรดีอ่ะ
วันนี้ก็ ผมบอกข่าวน้องออมมาน้องมันตัดผมแล้วน้องออมก็รีบขึ้นมาเลยนะ
ใช่
แล้วก็รีบทำคลิปผมอยากให้น้องออมมาทำคลิปให้พี่ FC ได้เห็นด้วยให้ทุกคนได้เห็นนะ FC น้องออมนะที่ติดตามลุงจวบกับน้องมอนอยู่ตอนนี้ ให้กำลังใจน้องมอนกับลุงจวบมากๆเลยบางคนเนี่ย
มันจะได้เป็นคลิปที่ไม่น่าเบื่อทุกคนบางทีเข้าแต่ป่าก็ อันตรายที่อย่างที่พี่
อืม
FC ก็คอมเมนต์เข้ามา
อืม
เดี๋ยวว่างๆเนี่ยอาจจะพาน้องหม่อนไปป่าด้วยเอาไว้แบบว่างตรงกันหรือไม่ก็ถ้าไปกันหลายๆคนนะบางทีไปกันสองคนก็
เออพี่ทำน้องมอนน้องมอนรู้จักแบบป่าแบบ ที่แบบว่าเราไม่เคยไปไหมอยากให้น้องมอนนำทาง
ไม่น่านะเพราะว่าน้องหม่อนอยู่แค่ป่าลำธารอะคิดว่าหนูรู้จักไหม
อืม ถ้าพาเข้าป่ากล้าเข้าป่าไหม
เคยเข้าไปป่าลึกๆป่าดงดิบแบบนี้ไหม
อืมเคยนะน้อง
เคยอยู่ใช่ไหม
แสดงว่า น้องก็พอมีประสบการณ์เดินป่านะให้น้องพาเราไปได้นะ เดี๋ยวกล้วยนั่นก็ถ้าสุกเมื่อไหร่ก็ได้กินแล้ว
อากาศดีมากเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวอ๋อมเนี่ยก็ใกล้กลับแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับแล้วก็
อืม
ฝากพี่แฝด ดูแลน้องด้วยนะ
ได้
เพราะขาดเหลืออะไรก็บอกก็แล้วกันเนาะ ไป เดี๋ยวเราจะ เตรียมตัวเดินทางกลับอ๋อมก็จะกลับแล้วแล้วน้องก็จะอยู่
แล้วน้องมอนอยากกินอะไรไหมวันเนี้ย
จะกินอะไรไหม
ลูกชงลูกชิ้นไหม
ไม่หิว <laughs> จริงๆอะก็ซื้อให้น้องกินอิ่มพอสมควรนะทุกคนกินข้าวเช้าเที่ยงเย็นก็มีค่าขนมให้
อืม อืม
ที่นี่จะให้ค่าขนมนะ น้องเท่ากับน้องต้นไม้นะให้เท่ากันกับน้องต้นไม้นะคะต่อวันน้องต้นไม้ได้ไปโรงเรียนวันละ40-50
อืม
บาท
อืม
บางวันก็100แล้วแต่ นะ
ฝนตกบ่เนี่ย
ก็ให้ซื้อในหมู่บ้านใกล้ๆเดินไปนะคะทุกคนไม่ได้อันตรายเลยในหมู่บ้านจะปลอดภัยมากๆเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะเหมือนมีทหารที่เขาเรียกว่าอะไรเขามีอะไรนะตชด.เหรอที่หมู่บ้านที่หน้าหมู่บ้าน
อืม อืม ทหารพราน
ทหารพรานที่เขาดูความปลอดภัยนะ
คอยดูความปลอดภัย
ที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะ
อืม เดี๋ยวถ้ามีเวลาพี่จะสอนขับมอไซค์แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้
โอเค เดี๋ยวให้ต้นไม้
อืม
ขับไปเดี๋ยว
เป็นนิดหน่อยนะ
เป็นนิดหน่อย <laughs> จะรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่สอนเองดีกว่า
เดี๋ยวให้พี่แฝดเล็กสอนขับมอเตอร์ไซค์
อืม ใช่
เวลาไปไหนก็จะได้พี่เขาเรียกใช้ก็จะได้ไปเนาะ
อืม
ก็จะได้น้องก็จะได้ทำงานบ้างนะทุกคน ก็ไม่ได้ให้น้องอยู่เฉยๆหรือว่าแบบ ไม่ได้ให้น้องทำงานหนักจนเกินไปเนาะ
อืม
ก็สมน้ำสมเนื้อตามวัยเขาเลยทุกคน
ใช่
ว่าเราเติบโตมายังไงเราก็สอนเขาแบบนั้นนะ ก็เดี๋ยวว่างๆจะพาน้องไปเที่ยวห้าง
เดินตลาดอย่างเงี้ยเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ย
ไปเดินตลาดไป บิ๊กซีไปโลตัส
อืม
ไปเปิดหูเปิดตาเนาะอะไรที่ไม่เคยไปก็เดี๋ยวพาไป
ใช่
ก็อัปเดตให้ทุกคนดูกัน
นี่ต้องเอาถ้าทำคลิปเนี่ยต้องเอารูปภาพรูปเก่ามาเทียบไว้นะ แบบว่าน้องหม่อนคนเดิมกับน้องหม่อนตอนเนี้ยต่างกันยังไง นะ อย่าลืมเอารูปเก่าน้องหม่อนมาด้วยนะมีปะได้ถ่ายไว้ไหม
มีอยู่นะเคยเจอเขาแรกๆก็ถ่ายไว้ตอนนี้
รูปตอนผมยาวอะ กับรูปตอนเนี้ยต่างกันยังไง
<laughs> มี
พี่ๆ FC จะคิดว่าเอ้ยเปลี่ยนไปเยอะเลยแทบจำไม่ได้ ประมาณเนี้ย
โอเค กี่นาทีละคลิปกี่นาทีละ
ยังไม่10 นาที
ยังไม่ถึง10 นาที ออมเปิดคลิปก็ประมาณ 3-4 นาทีละ
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆนะชีวิตของน้องหม่อนกับลุงจวบนะครับผม